สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับข้าบ้านเรามีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ใช่ไหมครับในครัวในห้องน้ำเราสามารถใช้วิธีนี้ดับกลิ่น กลิ่นอับกลิ่นเหม็นได้เลยนะครับอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับใช้แค่ มะนาว เกลือ น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็ถ้วย เพื่อเอาไว้ใส่นะครับ ขั้นตอนการทำเราก็ ตัดมะนาวเราแบบนี้เลยให้ได้สี่ส่วน ตัดมะนาวเราออก ให้ได้สี่ส่วนแบบนี้ พอเราตัดมะนาวเราได้สี่ส่วนแบบนี้แล้ว เราก็เอามะนาวเราใส่เข้าไป ในถ้วย แบบนี้เลย พอเราเอามะนาวเราใส่เข้าไปแบบนี้ เราก็เอาเกลือแกงนะครับ ใส่เข้าไปในตัวมะนาวเลย พอเราเอาเกลือแกงใส่เข้าไปในตัวมะนาวได้แบบนี้ เราก็เทน้ำยาปรับผ้านุ่มเรา เข้าไปเลย ทีนี้ก็เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็นำไปไว้ในบ้านเราที่มีกลิ่นอับหรือกลิ่นเหม็น ในห้องน้ำในครัว จะลดกลิ่นอับกลิ่นเหม็นได้เลยครับหอมมากเลยดับได้ทุกกลิ่น ทำตามได้เลยครับชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ